มันก็จะเบาค่ะ
เบาค่ะ
มันแพงกว่านะ อันนี้คือหาตลอด
ได้เลย
ทำอะไรจ๊ะ
มื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่ารถป้ายเล็กนะคะ เป็นสี่ล้อ แดดคักนี่
เอา แดดข่อยคือว่าท่านได้ หวีผมแกะ
เจ้าบ่มีผมสิหวี เจ้าสิไปหวีนำเขาหยังเนาะ
โอ้เรื่องจริง เอาเอาสั้นนั่งหนาครับเอาเอา
เอา แต่
สบายดีครับพี่น้องครับเอามาพอพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับตรงกับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องเอา
หนึ่ง มือเลขออก มือเลขออกพี่น้องนี่
เอามือเรียกออกดิแก
ป้าย <laughs> ป้ายงามๆเด้นี่เลขงามเด้
เอา นะครับ เอามื้อนี้นะครับ นำขอนำเสนอนะครับแหวกไปจังหน่อยนะครับ
เอาไปทางหน้าดู
อ่ะเชิญทางหน้าก่อนครับพี่น้องเอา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 ทางนี้เกียรติทางนี้นะครับเชิญทางนี้
ไปทางนั้นเกิดเลย เอา
นะครับเชิญทางนี้นะครับ อ่ะมามายาวมายาวมาเป็นสียาว
อ่ะอ่ะ นี่ค่ะเป็นสี่ล้อป้ายน้อยนะคะป้าย
นะครับนำเอา Isuzu เอ็น
สารคาม
เคอาร์ เป็นสี่ล้อป้ายเล็กที่ไม่ติดเวลานะครับเป็นสี่ล้อป้ายน้อยนะครับทะเบียนมหาสารคามห้าสามห้าแปดบ้านโกตุกนะครับมหาสารคามนะครับ
สารคามบ้านเฮาเด้อ
รถตัวนี้นะครับจดทะเบียนครั้งแรก สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับจดทะเบียนครั้งแรก สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นตัวเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ นะครับร้อยแรงเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเป็นโตบักตาหวานเพื่อนเนาะพี่น้องนะครับ
อืม
นะครับบอกพี่บอกน้องก้อนโกตุกเปิดราคาอยู่ที่
ค่ะราคาเท่าไหร่จ้ะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นพี่น้องนะครับสามารถเราจะพูดคุยต่อรองกันได้คือเขาแต่ว่าจะต่อข่อยหลายเลย
สิบเก้าห้า <laughs> ลดได้นิดหน่อยนะคะ
เออจงไว้ให้ข่อยไปเที่ยวสงกรานต์น้ำนะ
ลดได้นิดหน่อยค่ะ
เออ นะครับสามารถลดได้นะครับแต่ว่าอย่าต่อข่อยหลายเลยให้ข่อยจงไว้ให้ข่อยพานอีหน่อยๆไปเที่ยวสงกรานต์น้ำนะ
บ่หลายนะคะเนาะ เออ
เอา
<laughs> เอา
นะครับไปไปพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันนะครับรูปลักษณะนะครับรูปลักษณะของเขานะครับพี่น้อง
อืม
นะครับอ่ามีหมวกให้นะครับเจ้าของเดิมเราติดมากกูตุกไม่ได้ติดให้นะครับพี่น้องนะครับมีหมวกติดให้รถคันนี้สาดสีมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ปีนะครับเอามาเบิ่งน้ำกัน
ค่ะ
นะครับ สำหรับประตูด้านซ้ายนี่นะครับโดนเสียดรถไถหน้ามานะครับ ใส่กับดากรถไถหน้ายังมาขึ้นมันบ่มีไฟนะครับเสียดด้านนี้มานะครับพี่น้องบอกพี่บอกน้องก่อนนะครับให้พี่น้องเข้าใจตรงกันนะครับ
แต่ว่า อืม ค่ะ
แต่ว่าไม่มีอุปสรรคกับการใช้งานนะครับบ่เป็นอย่างนะครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับมันกะเขาเจ้ากะเฮ็ดมาแล้วล่ะนะครับเก็บสีรายละเอียดมาเนี่ยแต่ว่าด้วยความนะครับ
อืมโอ้
มันกะอายุการใช้งานของเขากะ
ค่ะ
ประมาณยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีผ่านไป
บ่ทันได้ทำความสะอาดเลยค่ะ
นะครับบ่ทันทำความสะอาดกดตุกบ่ทันในล่างบ่ทันทำความสะอาดอีหยังเลยนะครับรถคันนี้นะครับอยากขายตั้งแต่บ่ทันได้ซื้อ
นี่ สวย
นะครับอ่านะครับประมาณนี้เบาะเดิมโรงงานนะครับข้างหน้านะครับบ่มีห้อยแตกห้อยหักดอกไอ้นะครับกับพ่อใส่พ่อสอยเป็นพวงมาลัยธรรมดา นะครับระบบเครื่องยนต์ก็ธรรมดานะครับก็
อืม
ข้างล่างนี่ก็ ประมาณนี้นะครับอ่าข้างข้างนี้ก็บ่ได้ผุดอกอ่าสิมีแน่ห้อย เอ่อตรงนี้ห้อยแต่เก็บตรงนี้เนี่ยนะครับมีผุแน่ครับผู้ใดอยากเก็บงานก็จังเก็บบ่อยากเก็บก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องนะครับตรงนี้ก็คือเดิมโรงงานนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่นะครับพี่น้องเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับฝานะครับฝาคางนะครับก็ประมาณนี้นะครับอืม นี่นะครับแก็บจะมาปานสาวซ้ำหน่อยเอา นี่นะครับพี่น้องเอามาเบิ่งกระบะกระบะกระบะนะครับกระบะคางกระบะน้ำกันนะครับกระบะกับประมาณนี้นะครับเป็นกระบะขอบริมใหญ่ริมใหญ่ริมใหญ่นะครับขอบกระบะกะสีมีห้อยสนิม ริมหลังเนี่ยนิดหน่อยนะครับพ่อได้เห็นนะครับพ่อได้เป็นตำหนิ
อ่ะ
นะครับอ่ะ
คัสซี
นะครับคัสซีสวยๆ
สีงามเด้อค่ะ
นะครับคัสซีสวยๆนะครับ
อ่าคัสซีสวยมากค่ะ
อ่าคัสซีสวยมากนะครับยางหลัง
ยางดีเด้อ
นะครับยางหลังเปลี่ยนมาใหม่เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบห้านะครับเป็นเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบห้านะครับเด้อ
ค่ะอ่า
นะครับเอาเดินตามหลังมานะครับ นะครับ รถคันนี้เป็น นะครับ
เอาพื้นบ่พื้น
พื้นไม้วางทับด้วยเหล็ก นะครับเป็นพื้นไม้วางทับด้วยเหล็กอีกสั้นหนึ่งนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อเอาไปขนเขาขนน้ำนะครับเออของหน้าปอกหน้าปัง
อืม
เอาไปใส่ไปสอยนะครับผ้าแม่เฒ่าไปออกลูกเอ้ยพาเมียไปออกลูกพาแม่เฒ่าไปหาหมอ
โอ้ ย
<laughs> ไปโม่พิษ
แม่เฒ่าสิออกลูกได้อีกอยู่ติ
นะครับ ไฟไทย นาสีเจ้าของเดิมแล้วอาจจะเฮ็ดมาให้ไหมนะครับไฟไทย
เออ
ซ้ายขวาเป็นของ เอ็น เค อาร์ ตัวแท้ของเพิ่นนะครับปลายท่อไอเสียมีเลด
ค่ะ
อืมให้พ่อได้เบิ้ง นะครับอ่ะยาวมายาวมานะครับ ยางนะครับ แทนที่ว่าเอาเส้นหลังสิไปใส่แทนที่สิเอาเส้นหลังไปเพชรหน้าหลังนี่สวย จริงๆหน้าต้องสวยกว่าหลังอันนี้หลังสวยกว่าหน้ายางเอาว่าเป็นหยังพี่น้องนะเดี๋ยวจังซับไม่ก็ได้นะครับถังน้ำมันมันมีห้อยกระแทกกับท่าน
อืม เอองาม
นะครับอ่ะนะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับกองดักน้ำนะครับกองอากาศกองดีเซลอยู่ฝั่งนี้คือกันนะครับ ประมาณนี้อ่ะนายเก่งภายในน้ำกันฟังทั้งนี้สิ่งที่ขาดหายไปก็คือฝาครอบน้ำมันเบรกนะครับฝาครอบน้ำมันเบรกมันเสียใส่บุ อืมรถดูตัวดูของเก่าดื้อเขาปลาใส่บุอ่ะบอกกันสิมีห้อยขาด
อืม บ่ขาดขาดแน่นิดหน่อยนะคะ
เออขาดประมาณนี้นะครับประมาณนี้อยากเปลี่ยนกับเปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนก็เอาไว้นี้
ค่ะ
นะครับอ่ะ เดี๋ยวเบิ้งให้พี่น้องได้เห็นเครื่องยนต์น้ำกันนะครับ
อ่ะ ยกซอยบัดนี้
นะครับ สี่ เค บี หนึ่ง นะครับเป็น สี่ เค บี หนึ่ง นะครับเวอร์ชันที่สองเวอร์ชันที่หนึ่งเป็นแปดสิบแปดแรงนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่สองเป็น สี่ เค บี หนึ่ง นะครับ สี่ เค บี นะครับเป็นเครื่อง สี่ เค บี หนึ่ง นะครับพี่น้อง นะครับเป็นเวอร์ชันที่สองนะครับ นะครับเครื่องยนต์แห่งคอรอแห่งพ่อบรรตาตักแตนนะครับเครื่องตัวนี้บ่เคยแกะนะครับบ่เคยแกะบ่เคยงัดบ่เคยไงนะครับเครื่องเดิมโรงงานนะครับกับประมาณนี้นะครับสีมันขาวออกลอกมันเป็นอย่างไรเจ๊นะครับอ่า อันเอาการเล่าเอาอันนั้นไปล้างเอาไอ้ ไอ้เขาเอิ้นน้ำยาเสียงกง น้ำยาเสียงกงที่ที่เขาเจ้าล้างเครื่องยนต์ประเทศมันกัดมันสิไปกัดไอ้คราบนี่ขาวคนร้อนอยู่นี่นะครับเอาบ่เป็นหยังนะครับกัดคราบโสกปรกเป็นคราบน้ำมันคราบสนิมนะครับเก็ดสนิมเล็กๆน้อยๆคาดมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนมันเป็นขาวๆนะครับเป็นคราบขาวๆนี่นี่ นะครับอันนี้คือเป็นน้ำยากัด นะครับจริงๆแล้วคันคันโกตุกใส่โกตุกใส่เองบ่แนะนำนะพี่น้องเด้อนะครับให้พี่น้องเอาน้ำมันดีเซลผสมกับเบนซินเก้าสิบเอ็ดนะครับไอ้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าก็ได้กับดีเซลนะครับฉีดพ่นก่อน ฉีดพ่นก่อนแล้วก็ปล่อยไว้ให้มันทำปฏิกิริยาประมาณห้านาทีค่อยใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงทางออกอันนี้เล่า เล่าอันเอาเครื่องน้ำยาเสี่ยงกงมามาล้างนะครับมันสิกัดก้อนพวกเป็นลูกยางเป็นยางเล็กๆน้อยๆอ่ามันก็สิกัดก้อนไปทำปฏิกิริยาบ่สามมันกัน ยางหน่อยก็ลด อายุการใช้งานของของอ่าอุปกรณ์ของเฮานะครับพี่น้องบ่แนะนำกูตุบ่แนะนำให้ใส่เอ้าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวและตะมุเจ้าที่ใส่ว่าใส่ข่อยก็บ่ได้ว่ารถมุเจ้าเอ้า
งาม
นะครับ ประมาณนี้นะครับใต้หัวเก๋งนะครับอ่านะครับมีผนังกันความร้อนก็ยังอยู่ครบนะครับอืมบางบาง บางคนเครื่องซ้ายขวายังอยู่นะครับ
นี่
นะครับบางคนเครื่องซ้ายขวาก็ยังอยู่แต่ว่าแอร์บ่มี power บ่มีครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สี่ เค บี หนึ่ง นะครับเป็นเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเต็มสูตรเต็มรูปแบบเอ้าพี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี้สักวันเดี๋ยวบัดนี้สิสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้เห็นนะครับ อยู่ฝั่งนี้ดิเก๋เจ้า
เอาอยู่ใส่ขนาด
อ่ะยางอ้อมมาทางนั้นเอออยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้เออ
เอาไปทางใด
เอออยู่นี่ก็ได้อ่ะ
อืม
ว้า
ยังดี
เสียงมานิ่มทักจ้ะ เดี๋ยวไปไปยืนที่ทางคุณเอ้าพี่น้องได้เห็นน้ำกัน เดี๋ยว ครับ หม้อน้ำ นะครับ เดี๋ยว อ่ะ พักเครื่องก่อน อ่ะมาทางนี้เกียนะครับเอาหัวลงไป
ดับเครื่องก่อน เดี๋ยวเป็นหัวลงก่อนนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะเนาะ
นะครับกับเจ้ารูปหล่อตัวนี้นะครับโกตุกเปิดให้พี่ให้น้องนะครับแบ่งปันกันให้ไปใส่ไปสอยนะครับในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือว่าจะเอาไปขนอ้อยขนมันนะครับพี่น้องร้านส่งปุ๋ยนะครับร้านส่งปุ๋ยอุปกรณ์การเกษตรหรือว่าสิส่ง เหล่าส่งเบียร์นะครับสนจิตสนใจกิ้งกลางมาหากันได้นะครับเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับกับราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นะครับบ้านยูอูเศร้าโกตุกนะครับหม่องติดต่อนะครับ
บ้านอยู่ เบอร์โทรล่ะ
นะครับบ่องติดต่อนะครับบ้านเหล่าโพหมู่ที่ห้านะครับตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมโอ้ย
ฮ้อน
แดด
<laughs> แดดคักแดดเนี่ย
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามได้เด้อนะครับหรือนะครับตั้ง จี พี เอส มาที่นะครับโกตุกเจริญยนต์นะครับโกตุกเจริญยนต์นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกครับไอ้นะครับโกตุกปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับพี่น้องกับโกตุกเจริญยนต์นะครับกด จี พี เอส มาที่โกตุกเจริญยนต์อีน้อยๆภาพอองลองอองลองมาฮอดเฮียนข่อยออดหลอด
มาหอดมาหอดบ้านเลยล่ะค่ะ
นะครับกับตัวนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องไปใส่นะครับราคายังบ่ทันขามสองแสนแสนกว่าบาทแม่นหมูเจ้าไปซื้อรถกระบะก็ได้หุ้ยห้วยเพราะว่านั่นละไอ้เอ้ยนะครับเอาตัวนี้ไปใส่ไปสอยนะครับย่างขี่ไล่กับบ่อายสาวมีลูกอ้อนกันแล้วกันล่ะเอาครับรุ่นนี้ไปเที่ยวสงกรานต์ก็ได้นะครับพาเมียไปออกลูกพาแม่เฒ่าไปหาหมอนะครับคือสิพาหมูพาพวกไปเบิ่งหนังฟังลำได้หมดครับพี่น้องนะครับบ่ใหญ่จนเกินไปเอา
ค่ะเออ เออ
สำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไปเพียงสนิทสกอนขอกล่าวเข้ามาสบายดีครับ
สวัสดีค่ะ